แต่ศพกูปะเนี่ย
ฟังลั่นนะพี่
ขอบคุณมากครับบัง โดนเหี้ยแล้วนะ เมลจะใส่กรอบไปเลยสัตว์ แทงเหนียวสู้กูเลย ไม่ติด ยี่ได้ใครเนี่ย แบกมาแจกกูเลย โคตรลายไปเฮีย ถ้าตีเหล็กทำพ่อมึงไงเนี่ยถ้ากูไม่ตีขอบเหล็กมันก็ไม่ตายแล้วเนี่ย ตัวบอดนะครับตัวบอดนะครับตัวนะครับตัวนะครับตัวบอดนะครับตัวบอดนะครับตัวนะครับ
พี่ตีหัวพี่แตกนะเมื่อกี้
ของใครเนี่ยดอกนี้ ก็ไม่ใช่ของเขาด้วย
เย็นเย็นเฮ้ยอย่าลงตัวเดียวกันอย่าลงตัวเดียวกัน ไปเล่นไปต้น
ตีไปก่อนตีไปเรื่อยๆตีเน้น เน้นตี สงสัยตีหนักไปหน่อย
เขาอบเยอะนะเขาอบเยอะนะ เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
ครับ เชิญแล้วก่อนพี่
โอ้ยเฮียไปตีท่าเฮียอะไรอ่ะถ้าไปตีท่าแปะไม่ตายเลยนะไม่ตายไม่ตายแน่ๆแล้ว
มาพี่เฉินมาแก้มา ต่อค่ะแป๊บนึงมีขอแก้กับคุณลุงเขาก่อนนะคุณตา
ผมไม่อยากรังแกจริงนะ
เมื่อกี้
เขาก็ตาย
เอารถพี่ไปเถอะไม่ต้องเบิก
เอาคุณจริงแล้วไปหมุนอย่างนั้นแล้ว
อันนี้คือฟุกนะฟุกฟุกฟุก
ระบบประกาศ
มันเป็นประกาศ auto ไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหลเด่น มันประกาศ auto ไม่ใช่เหรอเด่น
ฟุกนะอันนี้ฟุกนะ ฟุกใช่ฟุกกะลอนหรือเปล่าวะใช่ฟุกกะลอนหรือเปล่าวะฮะ
เอาใหม่นะคะ
ฟุกกะลอนเนาะ
จริงแล้วไม่เอาจริงแล้วไม่ตลกแล้วรอบนี้คือของจริงคือโหดเลย
ทำไมตัวมันถึงห่างแล้วตายวะ
อันนี้ฟุกกะลอนนะฮะ อันนี้ฟุกกะลอนนะฮะ
ตัวไม่ห่างกูห่างกูตายได้ไงวะไอ้สัตว์เชี่ย ห่างกูเป็นเมตรเลยสัตว์ได้มา3-3นะฮะ
ได้ค่ะ
พักเลย ท่าเฮียเลยอ่ะ
นะคะ นะคะ
สบายจ้าสบายจ้า
โดนเลยนะคะหน้าหงายเลยนะคะ
จะยอมได้ไงล่ะฮะ ปวดเซ ท่าเฮียเลยอ่ะ ไม่ตาย ครั้ง เอ้าล้มเหรอฮะ ขอโทษนะฮะ ขอโทษนะฮะคุณจริง
ไอ้จริงโดนยิง
ไม่มีปืนยิงนะฮะผมไม่มีปืนนะคุณจริง
อุ้ยซ้ำร้อยไม่ตายได้ไงอ่ะ
เพราะผมชอบตีคนยืนไงฮะ เห็นไหมล่ะฮะสุดท้ายนอนไม่ตายยืนก็ตายอยู่ดีนะฮะ
ไม่เมื่อกี้มันเซค่ะจริงแบบมันคาดคะเนเหวี่ยงไม้พลาดนิดนึงค่ะ
ไม่ตาย โอ้ ผมคิดว่าจะดีกว่านี้นะฮะผมอุตส่าห์แกล้งออกไม้พลาดไปแล้วอ่ะคิดว่าคุณจริงจะตีโดนหัวไม่คิดว่าจบแบบนี้เลยนะฮะขอโทษจริงนะฮะ
ฮะ นะฮะ
ไอ้เฉิน
อะไรนะฮะ
มึงโดนของเขมรอีกแล้วเนี่ย
โดนเลยฮะโดนตั้งเลยฮะ
ไอ้ก๊อตโดนคนเดียวก็พอแล้วเฉิน
หนูเก่งไหม หนูเก่งโอเค
มึงอีก ตีใครเนี่ย
ใช่
เริ่มโหแล้ว
เลย
จุ๊บไม่หน่อย
หวังพ่อไม่มีผิด
ป่วยเพราะกู
มาหาสาวที่แลนด์ ลุงเฉิน
ป่วยเพราะกู
วันดีนะเจริญ
มึงใครเนี่ย
เอาหลานลุง
มิเกลสวัสดีค่ะ
โชว์หลานลุง
ค่ะวันดีนะ
สวัสดีครับหลานลุง40นะ ละ โหละ โหละ
โอเค50
มา แล้วหมดความอดทนละ เริ่มโหดละเล่นไวแล้วเล่นงานไวแล้ว
เอาใหม่ค่ะมาค่ะ
โอ้ยที่เข้ามาถึงสิ่งที่ทำอะไรมาค่ะ
มันเล่นได้ไหมพี่ขอละ
คุณกอคุณกออยู่เฉยนะคุณกออยู่เฉยดูตัวอย่างนะนี่ดูตัวอย่างของพวกที่มันถือเอือผมนะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เนี่ยดูตัวอย่างพวกที่มันถืออือกับผมนะมันจบแบบนี้เข้าใจไหม
พอแล้วมั้งนะเออมึงเชื่อกูเหอะกูเมื่อยนิ้วแล้วเนี่ย
เข้าใจพวกที่มันถืออือกับผมไหมเห็นไหม
มาเมื่อกี้หนูแค่ทำให้ขำๆหนูแค่ตีไล่พี่ตีโดนเฉยมา
เห็นตัวอย่างไหม
รอบนี้ของจริงนะของจริงนะก็ย่าดูนะตัวอย่างที่แท้ทรู
เห็นไหมคุณกอเห็นตัวอย่างไหม เห็นตัวอย่างไหมเห็นตัวอย่างแท้ทรูไหมเสียงตัดเลย
เห็นละ
ผมเล่นเสียงตัดเลยนะ
กูว่ากูเริ่มเมื่อยนิ้ว
ยังไม่ทันได้เริ่มทำอะไรเลย
2-2ปะล่ะ2-2ปะล่ะจริง2-2ไหมล่ะ
2-2ไหม
ไม่ติดนะเพราะชนะ
2-2ดีกว่านะนะครับน้ำอยู่นะดีกว่ามา
มาดิ
ไหว
เอาไหมกูบอกว่า2-2มึงยัง
ไม่พร้อมมา2-1
เปิดโอกาสเดี๋ยว เนี่ย
ไล่ให้น้ำไล่ตีให้ ทุบอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ เจี๊ยบเลยครับนะโอ้น้ำตีหนึ่งผมตีหนึ่งพอดีเลยคนละตัวตะเบิดกลาง1-1
ชุบสดเว้ยชุบสด เกิดร้อย
ไปทำไมชุบเร็วจังวะ
ทำไมชุบเร็วจังวะ
หนังมันเหนียวอ่ะเฮ้ยกู
เอาเลยไป เฮ้ยคิดกับตาย โอ้โห สัตว์เฮ้ยกั้นใจตีกูอีก ตะเบิดกลางไหมอันนี้เขาเรียกว่าตะเบิดกลางนะ
ขอบคุณนะ
อันนี้เขาเรียกว่าตะเบิดกลางนะเสียงกำลังจะออกจากปากเลยนะเมื่อกี้ได้ยินนะ เมื่อกี้คือว่าเสียงกำลังจะพูดจากปากเลยนะแบบเสียงกำลังจะด่าเลยแบบรอบัฟอะแบบรอบัฟเลยอะ เอารอไงรอไงก็ไม่พร้อมก็รอ
จำลายก่อน
โอ้ยแม่งเอ้ย
ไปไหนวะ
ขอโทษค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
โค้งแรกนี่ตัวเฮียเลย
คือสองคนมาชวนกันให้มันโดนคนเดียวไว้เฮีย
ตัวเดียวกัน ตาย
เฮียแม่งหักกูเป็นโลตีโดนหัวกูได้ไงวะเนี่ยไอ้เฮีย ทำไมเหมือนอุ้มไม่ขึ้นไว้เฮียว่าใช่ปะเนี่ย